Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ หนึ่งสี่เจ็ด ผีเสื้อ ห้าสิบ เมตร รุ่นทั่วไปหญิงชุดที่หนึ่ง ลู่ที่สาม ชนิสรา เทศบาลนครตรัง ลู่ที่สี่ พิมมาดา ศูนย์ฝึกว่ายน้ำวรพรสงขลา และลู่ที่ห้า ชนาการ เยาวชนเทศบาลนครตรังสองผู้แจ้งค่ะ
เร็วเร็ว เร็ว แรงแรง เร็ว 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 เร็วเร็ว
สี่ได้ สี่เออ สี่ไหม สี่ไหม สี่สิบเอ็ดศูนย์เฮ้ยที่สามเหรอ